ให้เริ่มจากพี่จินยองก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าพี่จินยองเนี่ยเขาพูดไทยชัดที่สุดในทีมนะครับ
ครับ
형부터 가면 될 것
ตัวแทนจากภาคไหนครับ เราฟังกันเองดีกว่า
ใช่ครับ
เออตอนนี้กำลังไม่ได้นึกอะไรนะครับ
지금
โอเคพร้อม
네, 준비되신 거죠?
하면 돼요?
다 พูดได้เลยไหมครับ
พูดได้เลยครับ
네, 하시면 됩 니다.
ทุกคน เงียบ
자, 조용.
คิดถึงเปิ้นก็เปิ้นคิดถึงตัวเนอะ
ฟังออกไหม
알아들으셨는지
ฟังออกไหม
ฟังออกไหมครับ
เออ
팬 분들 한테
คิดถึงเปิ้ลก่อ เปิ้ลก็คิดถึงอะไรนะเปิ้ลคิดถึงตัวเนอร์อ๋อ
보고 싶 었는 지 나도 보고 싶었다 는 뜻이거든 요.
เอ อหุยเก่งมากคุณ
너무 잘하셨어요.
ใช่ครับอ่ะคนต่อไปครับ
นะฮะ
네, 다음.
ผม 네, 영재 형 가볼 까요?
아, 저 요?
마 오케이 오케이 มานุกะไม
เออ รู้เปล่า
알아들으셨는지 지금 물어보고 있어요.
เขาพูดว่ามานุกกันไหมมานุกกันไหม
ครับ มานุกะไม
คนใต้หว่าพื้อนะมานุกกันไหมอย่างเงี้ย
태국 남쪽 사투리였고 요.
เออมาสนุกด้วยกันไหม
네, 같이 재밌게 놀아볼
อ่าครับ
นะฮะ
까?
ผม
เออโอเคต่อไปคุณมาร์ค
คนต่อไปนะครับ
네, 마크
นะ
ครับ
씨.
คุณมาร์ค
저 중국어 아니에요?
อันนี้ไม่ใช่ภาษาจีนนะครับ
ครับ
ขอบอกก่อน
네.
เออใช่เป็นคลิปที่หลายๆคนสงสัยว่ามาร์คพูดจีนเหรอตอนแรก
그 팬 분들이 정말 많이 궁금했대요.
제 가 듣, 듣 는 대로 할게요.
중 국어 하 는 건 가? อันนี้คือเขาไปฝึกมาแล้วที่คำที่เขาได้ยินมาก็คือพูดแบบนี้ค่ะ
เรา เราลองฟังกันชัดๆครับ
한 번 다시 들어볼게 요.
ทุกคนเงียบครับผม
자, 조 용.
嗯，你们看门来。
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
어, 괜찮아요, 괜찮아요. 좋아요.
呀好哇爱。
เฮ้ยชัดมาก
너무 좋아, 너무 좋아.
อันนี้ชัด มาก
Wait, wait, wait.
พี่รอก่อนยังไม่เสร็จ
โอเค
呀好哇爱，啵啵的。
마지막이 조금
อย่าหาว่าอ้าย
好哇爱，啵啵的，啵啵的。
อย่าหาว่าอ้าย
너무 짧게 끊었어요.
บอกบอกเด้อ
呃，啵啵
아,
เอ
的。
อบอกบอกเด้อเออคือมาพูดว่างานนี้ม่วนคักนะม่วนหลายอย่าหาว่าอ้ายบอกบอกเด้อเอ
啊，
이번 공연 놓치면 안 되니까 내가 얘기
อ
啵啵的，
안 해. 먹었 다, 다를 길게 하
เออ
啵啵的，
시면 돼요.
เออเด้อเด้อครับผมโอเคยอด
的，yes。
<laughs> 잘 하셨 어 요.
ชัดมากเมื่อกี้
진짜 잘하 셨어요.
นะ
네, 제이비 씨.
เชบี
네. <clears throat> 아, 어, 아가세 ข่อยอยากเจอหลายหลาย 어, 한 번 더?
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจเปล่าเขาพูดว่าอะไรเจวีพูดอะไรรู้ป่ะฮะใครตอบได้
팬분들이 맞추 시고 계세요.
เจวีบอกว่าอากาเซ่ค่อยอยากเจอหลายๆอ่ะ
아, ค่อยอยากเจอหลายๆ
많 이 만나고 싶었다고.
เอ อ ค่อยก็คือตัวตัวเขา
ค่อย가 나거 든
ใช่ครับ
อยากเจอ
요.
อืม
หลายๆครับผมโอเคต่อมาแบมแบมครับ
네. 뱀뱀 씨는
ผมเหรอครับ
ครับแบมแบมเป็นตัวแทนของคนภาคกลาง
뱀 뱀 뱀 last last.
อ่าอ๋อสุดท้ายโอเค
No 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 no
아,
ได้แจ็คสันก่อน
마지막으 로 잭슨 씨부터 그러면
โอเค
อ๋อผมเป็นตัวแทนคนภาคกลางอ่า
너 마지막 너 마지 막이야.
아니요 형 아 그,
너 마지막이
알겠습니다.
อ๋อคุณแบมแบมเป็นสุดท้าย
네.
야.왜냐 면 스페,
นะคะ
ครับ
에, 특별
สุดท้าย
โอเค
한 특 별하니까.
เพราะ เพราะว่าพิเศษที่สุด
예.
เออ
그럼 할게요.
คุณแจ็คสันนะคะ
พี่สังเขาบอกเขาอยากไปก่อนนะครับผมอ่า
아가새
โหชัดมากทุกคนเงียบ
조용!
ไปตีไหมครับผมครับ
เอออากาเซตอนแรกมาชัดมากแจ็คสัน
아가 세 했을 때 발음이 와 진짜 좋겠 다.
ผมนึกว่าคุณเป็นคนไทยคำว่าอากาเซ
태 국 사람 인 줄 알았어요.
ไปตีไหม
อ๋อนี่เน้นแล้วนี่เน้นแล้วฟังออกยัง
아, 알 겠대요.
예, 예, 예.
แจ็คสันเน้นให้แล้วฟังออกไหมถูกต้องครับผมบายดีไหม
แปลว่าอะไรครับแปลว่า
Bye,
คือสบาย
bye.
สบายดีไหม
ดี
สบาย
อ่
ไหม
ดีไหม 잘 지냈 냐
า
คือ
고.
สบายดีไหม
สวัสดีไหม
เอออ่ะถูกถูก
สบายดีไหม
아, 이거는 표 준어.
ถูก บายดีไหมนะเออโอเคยุกยอม
이건 표준어. 네, 유겸 씨.
ยูยองก็พูดชัดเหมือนกันนะผม
คุณมาในแฟชั่นใหม่ด้วย
เปิ้นฮักตัวขนาด เรามาปะกันเน้อ
เฮ้ยอันนี้ใครฟังออกบ้างชัดนะ
이거 너무 말을 잘해가지고 다 알아들었을 것 같다고.
ฮะฟังออกไหมไม่ใครฟังออกยกมือเลย
알아들으신 분 손 들으시라고. <laughs> เขาคุณยู겸บอกว่าไม่มีใครยกมือเลย
없 는데요? 없 는데.
เออ
아무도 없는 데.
ยุกยุกยอมเป็น
아무도 없어요.
ยุกยอมเป็นชาวเหนือกันเนอะ
정말
ชาวเหนือใช่
<laughs>
태국 북
ครับ
อ๋อ